ครับผม มา ครับผม ขออนุญาตอัดคลิปไว้นิดนึงนะครับ นะ พอดีมาจากพะเยานะครับผม ส่งไวมาก วันเดียวนะครับ ถึงนครสวรรค์
พี่จะเล่าคร่าว ๆ เกี่ยวกับงานได้ไหมคะ
โดยขนส่งสีเหลืองนะครับ นะ ก็ส่งกันประจำ
ถ้าเกี่ยวกับระบบเครือข่ายก็พอผ่าน
มัน นำมาผ่อกั๋น โอ้โห
เข้าใจ
โอ้ ยังไม่เจอครับ แพ็คมาแต่ว่าเนาะ นะครับ มาดู อึ๊บ นี่ อ๋อ เป๋นกันกระแทกนะครับ อึ๊บ มา โอเค เอามาดูอันนี้ก่อนเลย ปั๊บ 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 นี่ โอเค เป๋นกันกระแทกมา ปึ๊บ นะครับ โอ้โห กันกระแทกมาหนักมาก อนุญาตแกะดีๆ เดี๋ยวโดนเป๋นฮอยนะครับ
คนคอยแย่ง นอนหลับก็แป๊บเดียวยังไม่
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใจ๊มีดนะครับ กว่ามันจะโดนเนื้องานเฮา
พ่อเขาทำประกันของพ่อดีด้วย และ
เป๋น
ธุรกิจอื่นๆ ก็ชวนอยู่บ่อยๆ
มีดนะครับ อันนี้เปิ้นลงเบอร์ไว้นะ เปิ้นสั่งมาเป๋นเบอร์ 3 แล้ว บอกหื้อปี้เปิ้น อันนี้หื้อนะครับ เขาฮ้องว่าหยังก็เรียกหื้อเลย เพราะว่าผมเน้นใจ๊งาน มาดู ก็จะเป๋นเจื้อกถักนะครับ รูดปรับสั้นยาวได้ในก๋านคล้องคอหรือว่าอย่างประมาณนี้นะ ไม้นี่ผมบ่ฮู้นะครับ เป๋นไม้หยังนะ บ่แน่ใจ๋ว่าเปิ้นอันนี้มาก่อ งานฝีมือเนาะ ปี้เปิ้นว่าเป๋นเหล็กแหนบนะครับ เปิดคมมาพร้อมใจ๊งาน ก็ลาบก็ได้นะครับ จะเป๋นใจ๊ฟันไม้ฟันหยังก็ได้ ก็เปิ้นก็ฟอมาหื้อผมละอย่างดี สันหนาอยู่นะ คืองานผมว่างานงาม งามเลยแหละ ฝักงาม นี่ แน่นอยู่ครับ นะ เหมาะอยู่ เดี๋ยวเฮาไปทดสอบฟันไม้กั๋น ยังบ่ปอเปิ้นแถมหนังกระติกมาหื้ออันนึ่งนะครับ เป๋น อนุญาต นี่น่าจะเป๋นง่ามเบ้นนะ ตี้อู้กั๋นไว้ ง่ามนี่สำหรับมือใหม่ๆ นี่จะเป๋นง่ามตี้ว่ายิง อันนี้เปิ้นลบคมมาละ ถ้าแรกๆ เนี่ยมันจะค่อนข้างคมนะ ง่ามเบ้น ถักเจื้อกมางาม เป๋นลายพรางนะ แล้วก็มีไม้สองอัน ปรับสั้นยาวได้ประมาณนี้ โอ้โห เวลาใส่ข้อมือนะ เดี๋ยวหนังกระติกนี่เดี๋ยวเฮาไปรีวิว เดี๋ยวผมมัดยางก่อน แล้วก็เดี๋ยวทดสอบ น้ำหนักเบา เบามากครับ เนี่ย เหมาะเลย <laughs> ก็ถูกใจ๋ครับ ตึงกู้เนาะ งาม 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 อันนี้เปิ้นลบคมมาแล้ว เหมาะ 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 มันเป๋นง่ามเริ่มต้นเลยนะครับ สำหรับง่ามเบนเนี่ย ยิงคมนะครับ บ่ต้องกั๋วว่ามันจะมีปัญหาภายหลัง เพราะว่ามันนี่เนาะ ลบคมมาเรียบร้อย เหมาะ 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 เข้ามือ เข้ามือเหมาะเลยครับ นะ กู้กั๋นก็โอเค นี่ประมาณนี้นะ งามมาก นี่ก็ถูกใจ๋เลย เพราะว่าต๋อนนี้ก็เดี๋ยวทดสอบก๋านใจ๊งานแล้ว เดี๋ยวมารีวิวหลังก๋านใจ๊งานนะครับ งาม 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 อู้ได้กำเดียวว่างามครับ งานฝีมือ เหมาะอยู่ครับ เหมาะอยู่นะ มันสายลาบนะ <laughs> ตึงลาบตึงอันนี้เนาะ ใจ๊ได้หมด ครบชุด โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่